สวัสดีครับวันนี้มาทดลองที่สูบลมกระบอกสูบลม27 บาท คุณสมบัติบอกว่าสูบเติมลมรถจักรยานยนต์ลูกบอล ลูกโป่ง มันจะเติมได้จริงหรือไม่อันเล็กนิดเดียวแล้วก็27 บาทเองไปทดลองกันครับ ก่อนอื่นก็ทดลอง ปล่อยลมรถให้หมดเลย เอา ปล่อยหมดแล้วครับ เบนเปบเลย เบนหมดแล้วทีนี้ก็ ลองเติมลม ด้วย กระบอก เติมลมที่สูบลม27 บาท ดูดิ จะสูบเข้าไหม โอ้ เจ้ามันได้ผล โอ้27 บาท แต่คงได้กล้ามด้วย นะ27 บาทได้ผลได้กล้ามด้วย ฉุกเฉิน ไม่ใช่ฉุกเฉินนะ
ได้ไหม
โอ้ เยี่ยมไปเลย มันเยี่ยมไปเลย โอ้ โอเคครับ ใช้ได้ครับตกลง ใช้ได้จริงๆ27 บาทคุ้มค่ามาก ไม่รู้กี่ทีพังเลยวะ ขนาดเท่าไหน ขนาด สามารถใส่ ลงมาในใต้เบาะได้ แล้วก็ยังมีที่เหลือไว้ใส่ เสื้อกันฝนได้อีก ใส่ได้กี่ตัวเสื้อกันฝน ใส่ได้อีกตัวนึงสองตัวอัดๆไหนลองปิดเบาะดิ โอ้เยี่ยมไปเลย27 บาทจากลาซาด้าใช้ได้ผล พกพาสะดวกฉุกเฉินได้ขำๆโอเค